พร้อมกันไหมเล่า
Đồng
พร้อมกันไหมทุกอย่างพร้อมกันได้ไหมล่ะ
đồng tất cả đồng thời được không?
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้อะ
Nếu mà không liên quan với không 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 đồng
พร้อมกันเลยลูก นุสติล้างไปเรื่อยๆ
vừa đi liên
ไปอยู่แค่ไหม้ก็อีกแล้วมันพร้อมกันไม่ได้หรอกนะ
không thì đồng thời không
ต้องล้างไหม้ทิ้งไปเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้
nếu mà không liên quan với không không
แล้วมันจะไหม้จริงไหม้ที่ไร้ร่องรอยไหม้
vắng dấu vết
แต่มันยังเป็นทิฏฐิ
nó vẫn còn
พาไหม้อยู่อย่างเนี้ย
cả
ลูกก็ต้องล้างไหม้ทิ้งไปเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไปด้วยกัน
quan với không
แต่แล้วมันจะไหม้จริงไหม้ที่ไร้ร่องรอยว่าไหม้
mà vắng dấu vết
แล้วก็พร้อมกันไปทุกอย่างลูกเหมือนเดิม ถ้าสรุปไม่ล้างตัวสรุปเองมันพร้อมกันไปไม่ได้หรอกนะมันก็คาสรุปนั่นแหละ
thì cứ mắc kẹt ở cái số
ต้องสรุปล้างตัวสรุปเองสรุปตัวสรุปเองสรุปสลายตัวสรุปเอง
để giải thể chúng ta
มันจึงจะสามารถพร้อมกันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างลูก
cùng mọi thứ khác
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้พร้อมกันไป
không đồng
เดี๋ยวมันจะไล่ล่องรอยดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปโดยของมันเอง
bằng cuộc như vậy.
ทำไมยังเป็นไหมอยู่ยังใช้ไม่ได้นะ
Sử dụng
ถ้าว่างยังเป็นว่างอยู่มันก็ยังใช้ไม่ได้ลูก
thì cũng không sử dụng được.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างนี่
Quan với không không
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้
nếu mà không liên quan với không không
จะได้เป็นมหากรุณาจริงๆ
đại từ bi
พร้อมกันไปพร้อมกันไปทุกอย่าง จะได้มหากรุณาแห่งการดับล้างจริงๆว่างล้างจริงๆไร้ร่องรอยล้างจริงๆพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง
sử dụng đồng thời
แต่พร้อมกันไปเนี่ยมันยิ่งกว่ายิ่งใหญ่นะ
Nó sẽ hơn cả thầy,
มันไม่ใช่แค่ยิ่งใหญ่มันยิ่งกว่า
thầy
ตัวยิ่งกว่า เองอีก
hơn cả cái to lớn.
ข้อสำคัญสรุปต้องล้างตัวสรุปเองสรุปตัวสรุปเอง
Kết luận kết luận chính xác,
ไม่ใช่สรุปอยู่แค่สรุป
kết luận chính xác,
แล้วก็กลายเป็น มีขอบเขตอยู่แค่สรุป
rồi trở thành
เราต้องล้างตัวสรุปเองสรุปตัวสรุปเอง สรุป ล้างตัวสรุป
Kết luận chính
เอง
kết luận diệt chính nó.
นี่แหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ นั่นแหละลูกแล้ว
Những không liên quan tới
มันจะไหม้จริง
không tới thì con
ตลอดเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ตลอดเลย
hỏi như thế
นะแล้วมันจะพร้อมกันไปเองเลยทีนี้ ที่มันยังไม่พร้อมกันไปได้เนี่ยเพราะลูกยังไม่สรุปทิ้งตัวสรุปเองยังไม่สรุปล้างตัวสรุป เอง
Kết luận diệt chính nó,
มันสรุปมันยังไม่ทิ้งตัวสรุปเองสรุปมันไม่ล้างตัวสรุป
kết luận
เอง
nó không diệt chính cái kết luận
มันยังคาตัวกำหนด อยู่มันก็เลยพร้อมกัน
liên quan kết luận
ไปไม่ได้ทีนะ
thì con đồng thời không được thành lập.
ถ้ามันสรุปล้างตัว สรุป เองมันก็พร้อมกันไปเองเลย
Kết luận diệt chính cái
ตามนั้นเลย
nó sẽ tự đồng thời theo thế.
ไม่เกี่ยวก็ล้างตัวไม่ เกี่ยวทิ้งเลยลูกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Liên quan đến diệt chính cái
เอง
không liên quan ngay cả chính cái.
และไหม้ก็ล้างไหม้ทิ้งเลยลูกสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่
Không diệt không
ไหม้
cũng không liên quan tới không.
เดี๋ยวมันจะล้างให้ระบบทิฏฐิคู่ให้เองนะคตินิยมจาก
Nó sẽ phủ đi không
ทิฏฐิ
sạch ngay tư tưởng cái quan điểm của lý từ tư tưởng
ทิฏฐินิยม คตินิยม ไม่ไม่ ไม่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 เอาไม่เอาเอาไม่
và từ tư tưởng không là không
เอา
lấy không lấy lấy không lấy
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ เอาไม่เอา
thứ nó không liên quan với lấy
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่
thứ nó không liên quan với không.
จะได้เปิดเต็มที่หน่อย ตัวที่มันนิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่นี่ใช้ไม่ได้นะ
Sử dụng không được
ที่ธรรมดาธรรมดาอยู่ก็ใช้ไม่ได้เหมือน เดิม
sử dụng không được
ยังมันยังอยู่ไง
còn
ตัวนิ่งๆอยู่ก็ใช้ไม่ได้เฉยๆอยู่ก็ใช้ไม่ได้อีกมันยังอยู่อะ
vẫn sử dụng vẫn còn
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่เรื่อยๆลูกเรื่อยๆไม่ทิ้งไม่
không bỏ không,
ไม่ไม่เอาไม่ ไม่สลายไม่
không không lấy không giải trừ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ลูก
thứ mà không liên quan với không không không
แล้วมันจะกลายเป็นดับ ล้างว่างล้างไป
sẽ trở thành dập tắt để diệt không được
เองไร้ร่อง รอยล้างไปเอง พร้อมกันหมด
bóng dấu vết tự diệt đồng thời
เลย ทุกอย่างพร้อมกัน เลย
tất cả đồng thời
ตรัสรู้ พร้อมตรัสรู้ช่วย
giác ngộ đồng giác ngộ giúp
ตรัสรู้ตรัสรู้ช่วย
giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời
พร้อมกัน เนื้อหาแห่งการ ตรัสรู้ช่วยทั้ง
có từ của sự giác ngộ giúp đấy
นั้น ไม่มีตรัสรู้เอา ตรัสรู้เลย
không có giác ngộ lấy giác ngộ đâu,
มีแต่เนื้อหาแห่งการตรัสรู้
mà chỉ có mỗi cái từ của giác ngộ giúp mà thôi.
ช่วยตลอด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ลูก
Thứ mà không liên quan với không không không.
นิ่งก็ไม่เกี่ยว แล้วนะนิ่งไม่นิ่งก็ไม่
Thứ mà không liên quan
เกี่ยวเฉยไม่เฉยก็ไม่เกี่ยวแล้วลูก
thứ là không không liên quan
สงบไม่สงบไม่เกี่ยวแล้ว
thứ hai thì không liên quan với
นะ ยังอยู่กับสงบไม่ สงบอยู่ยังวนเวียนกับสงบไม่สงบอยู่ก็ยัง
Nó nào đấy thì vẫn chưa, vẫn còn bình an không bình an thì vẫn chưa,
วนเวียนกับนิ่งไม่นิ่งอยู่ก็ยังมันยังเอาอยู่
còn lẩn quẩn với tĩnh lặng, vẫn còn là lấy,
เอานิ่งไม่นิ่งอยู่เอาสงบเอา ไม่สงบอยู่มันก็ยัง
lấy tĩnh lặng và tĩnh lặng, lấy thờ ơ để thờ ơ vẫn chưa,
หลงยังเอาอยู่ไหม
nó vẫn còn ảo tưởng đấy,
เอาเฉยไม่เฉยมัน ก็ยังหลงเอา
lấy thờ ơ
อยู่
vẫn còn ảo tưởng đấy.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง